โทษนะฮะหลักมันใช่หนึ่งในสามนะครับแต่ถ้ามีคดีอื่นที่ค้างอยู่ข้างนอกเนี่ยครับมันจะตัดโอกาสการพักโทษเลยป่ะครับ
ไม่ไม่ไม่น่านะครับอ่านก็ต้องไปดูนิดนึงผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดมันไม่กล้าตอบเดี๋ยวผิด
อย่างอย่างถ้ากรณีที่มีอัยการสูงสุดอะค่ะยื่นอุทธรณ์คดี
อ๋อถ้ายื่นอุทธรณ์
ครับ
ยื่นถ้ายื่นอุทธรณ์คดีก็
หนึ่งหนึ่งสอง
ครับก็ศาลยังไม่ได้พิพากษาไม่ได้อะไรก็ยังดำเนินคดีอยู่
ยังยื่นขอพักโทษได้ใช่ไหมคะในกรณี
อ่า น่าจะได้นะน่าจะได้ กระทรวงคลังต้องทำไงก็ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรครับก็เดี๋ยวก็ไปขอศาลออกหมายบังคับคดีแค่นั้นเอง
ครับแล้วแล้วแล้วทรัพย์สิน
ก็เป็นกระบวนการตามปกติครับไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ
ทรัพย์สินนี่คือต้องไปยึดได้จากไอ้ในในกองทรัพย์สินของจำเลยได้เลยแล้วของโจทก์ได้เลยป่ะครับ
ตามปกติเลยครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความเลย
แล้วเงินตัวนี้ถ้าได้มาก็ก็ก็เข้าคงคลัง
ก็เป็นตกเป็นของแผ่นดิน